พี่น้องเพิ่นเลยจะเข้าใจผี คุณหมอย่างซุปหน่อยเพิ่นเว้ามวนคือหยังนี่แหม
ว่าวมวนอยู่แล้วคุณหมอ
ซุปไหนสนะเว้าบ่มวน
นี่ซุมนางอยู่หน้าห้องตรวจนี่มันเว้าบ่มวน
บูย ซุปตบมือคือจะเจอมาเองกับโตเนาะ เพิ่นว่าจังไหนจะว่าเพิ่นเว้าบ่มวน
เอาเจ้าบ่เคยไปบ่คุณนาย
เอาบ่แล้วเนาะฉันปวดแขวฉันกับเขาซีสะเกตพุ่นแล้วเนาะ
คุณนายเอ้ยบ่เหลือตนผู้เฒ่าผู้โถจักเม็ด
เอาคือวางสั้น
เอาเพิ่นไปเอาคิ้วทาเอายาเบาหวานแต่ตี 2ตี 3เจ้าของตั้งป้ายอยู่หน้าโต๊ะเริ่มทำงาน8 โมงเช้าครับ
มาจากโมง
9 โมงครึ่งพูน มาหอดหน้าบูดนางวะ
มาสวยเถอะ
อะไรนี่กระดาษใครคุณยายกระดาษใครเนี่ยบัตรคิวใครนี่มันมีตะกร้าวางอยู่ทำไมไม่วางใส่ตะกร้าชั่งน้ำหนักวัดความดันมาหรือยังน่ะฮะวันนี้จะได้ตรวจเลือดเบาหวานนี่อดอาหารมาตั้งแต่กี่โมงใช้สิทธิประกันสังคมหรือสิทธิบัตรทอง
มาจากเสีย
เออ
โอ้ยคุณหมอเพิ่นเบาเสียงดังย่านผู้เฒ่าบ่ได้ยิน
ผู้ใดสิหูหนวกคือเจ้าของอยู่หั่นล่ะ หน้าบูดหน้างอกกับมาหารักษาคุณ
<laughs>
คุณนาย
จ้า
คันฉันเป็นหยังเก่าไปกันทะละล่มผุดเด้อ
เอา คือสิได้เรียนไปไกลเท่
วายเพิ่นคักโพดญาติเพิ่นสีดยาตายให้
เพิ่นบ่เอ็ดดอก
เสียจากบาทละเงินคือว่าศูนย์คักแท้
เอาไม่ได้เสียด้วยค่ะคุณหมอ
เนี่ย
ใช้สิทธิ์บัตรทองค่ะ
ใช้สิทธิ์มาท่อง
จ้า
ฟรี
จ้า
นี่ฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ห้ามพูดหุบปาก
สมนำนา
ใส่เบิ้งมองไหนเก็บมองไหนปวดมองไหน เก็บมองไหนปวดมองไหน เว้าทำไม
คุณนาย
ไม่หยังล่ะ
อัพเลเวลแล้ว
อ้าวคือว่าจังสั้น
ปกติดาซื่อๆเมื่อนี่ตีนเตะปากพร้อม
เอามาเป็นโพดแท้
ถามเราว่าปากอมฉี่ไม่ติดตัวนี้ ผู้ใดป่วยผู้ใดไข่
กับ คุณน่ะผู้ป่วยคุณหมอฉันไม่ได้เป็นหยัง
ผู้เจ้าว่าเราเป็นขี่เราหนละค่ะ
ไม่มันขี่เรานอกว่าแม่นตี
บอจ้ะ
ไปเอาเงินก่อน
นี่
อ้าว เอ้ย
บ้านใดคุณหมอบ้านโบติน่ะ
แม่เต้บ้านฮักโบกับมา นี่ทุกคนทุกคน
อ้าว บ่เอิญดอกกูเอิญดูเหรอ
<laughs> มาดูแลเจ้าจะเรียนยังไงเพื่อนเบิง
อย่าเบาแฮะ เอาใจให้
คือบอกคอยแท้
แม่ขอบคุณค่ะ
เร็วๆเขาจิ
แม่ขอบคุณค่ะ มามาเข้ามา
ขอบคุณครับ
เอาเร็วๆอย่าปากหลวงตาสิเตือน